นะครับ เราไปที่ Google เลยครับ พิมพ์คำว่า CCT Truss นะครับ ก็จะเป็นเจอหน้าแรกในส่วนใหญ่ก็จะเป็นของตั้มซีวิลเรากดดาวไปที่ตั้มซีวิลเลยครับ อ่าก็จะมาหน้าดาวน์โหลดนะครับ ก็จะมีปุ่มนะครับให้เราดาวน์โหลด เรากดปุ่มนะครับ คลิกนี่นะครับ เพื่อดาวน์โหลดนะครับ ประมาณ ห้า วินาทีนะครับ รอแล้วก็ดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟล์ zip มานะครับ เราก็ไปที่ตัวตัวไฟล์ zip คือโปรแกรมของเราเนี่ยจะต้องมี WinZip หรืออะไรนะครับ ที่จะต้องต้องเขาเรียกว่า แตก zip มันออกมานะครับ ทีนี้เราก็ไปหาตัว zip นะครับ จากนั้นนะครับก็ extract นะครับ extract ไฟล์นะครับนะครับ ว่าเราจะ extract ไปที่ไหนนะครับ จะให้ไปตัวนี้นะครับ เราก็ extract ไฟล์นะครับ ไปได้ ตัวนี้เราเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนโฟลเดอร์นะครับ ก็จากได C ก็ไปที่ ก็เปลี่ยนให้เหลือแค่ CCT Truss นะครับ เพื่อเพื่อจะได้หาง่ายนะครับ จากนั้นก็กดโอเคไปนะครับทีนี้ไฟล์ของเรานะครับ ก็จะถูก extract ไปที่ C color นะครับ CCT Truss นะครับ ที่ได C หรือ ทีนี้เราก็ไปที่ได C เลยครับ ไปหาตัว ตัว exe นะครับ ในการรันโปรแกรม ได C เมื่อกี้เราเป็น C แล้วก็ CCT Truss นะครับ อ่าแล้วก็คลิกไปเลยครับ หาตัวที่มันเป็นสีสีนะครับอ่าเข้าไปที่โฟลเดอร์นะครับ อ่าคลิกเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเจอโฟลเดอร์เยอะนะครับ เราหาโฟอ่ามันมีตัวที่เป็นสีนะครับ เป็นสีตัวนี้นะครับอ่าเรา double double click เลยครับ นะครับ double click double click ตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็นตัวไฟล์ run exe นะครับ มันก็สามารถรันโปรแกรมได้เลยอ่านะครับ ทีนี้เราก็สามารถตั้งตัวนี้นะครับ ไปที่ desktop ได้นะครับ ก็ไปคลิกตัวนี้นะครับ คลิกขวา นะครับ ไปที่ send to นะครับ send to อ่า send to มันจะมี desktop นะครับ shortcut อ่าเราก็ตั้งให้มันเป็น shortcut ทีนี้นะครับเราก็สะอาดตัวตัวตัวโปรแกรมของเราก็จะไปอยู่ที่ที่หน้าจอนะครับ เป็น shortcut ทีนี้เราก็ไม่ต้องเข้ามาที่โฟลเดอร์นี้นะครับ เราก็ไปที่ตัว shortcut แต่ถ้าเกิดเราไม่ตั้งเราไม่ตั้ง shortcut นะครับ เราก็ต้องมา หาตัว exe นะครับที่ที่เราอยู่ในไฟล์ตัวนี้เราอ่าพอดีตั้งซ้อนกัน สอง อันนะครับ ก็ไปที่ shortcut เลยครับที่ที่เราตั้งหน้าเดสก์ท็อปนะครับ double click นะครับ เราก็สามารถเข้าโปรแกรมได้เลยนะครับ อ่าอันนี้เป็นหน้าตาโปรแกรมนะครับที่ลงได้แล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับการลงโปรแกรม
ฝากติดตามช่องนายช่างดอยใน YouTube Subscribe กดกระดิ่งใน Facebook กดไลค์ด้วยนะครับ ใน TikTok และใน ไลน์ โอ เอ.